สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Mask หน้ากากเทวดา หนังเปิดเรื่องมาที่กลุ่มนักสำรวจครับในระหว่างที่พวกเขากำลังสำรวจกล่องลี้ลับอะไรบางอย่างอยู่นั้นทันใดนั้นมันก็มีเหตุผิดพลาดทางเทคนิคนั้นเกิดขึ้นแล้วตัวหนังก็ได้พาเรามาพบกับนายธนาคารคนหนึ่งที่มีชื่อว่าสแตนลีย์ฮิปคิดและไม่ว่าสแตนลีย์จะจีบเพื่อนร่วมงานของเขาด้วยวิธีใดสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ไม่เคยจีบแม่สาวคนนี้ได้เลยสักกะทีครับมีแต่โดนเขาหลอกให้ซื้อนั่นซื้อนู่นนี่ให้อยู่เป็นประจำเพื่อนของสแตนลีย์ที่เห็นใจเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาปลอบสแตนลีย์บอกนายเนี่ยไม่ต้องไปสนใจผู้หญิงคนนั้นแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวคืนวันนี้เนี่ยฉันจะพานายไปหาหวานใจคนใหม่ที่ผับดังเองแล้วอยู่ๆมันก็มีแม่สาวไทยไฮโซคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ธนาคารครับชาลีกับสแตนลีย์เนี่ยก็แบบถึงกับตะลึงไปเลยนะเพราะว่าแม่สาวคนนี้เนี่ยเธอก็สวยเอ็กเซ็กซี่มากเลยทีเดียวคือทีน่าเนี่ยเธอก็กะจะมาเปิดบัญชีใหม่นั่นแหละครับแต่ก็ดูเหมือนว่าทีน่าเนี่ยเธอจะไม่ค่อยสนใจเรื่องการเปิดบัญชีเลยนะมีแต่ชวนให้สแตนลีย์เนี่ยพูดแต่เรื่องบ้าๆบอๆไม่เห็นจะมีท่าทีที่อยากจะเปิดบัญชีเลยเสียด้วยซ้ำและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าทีน่าเนี่ยเธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเปิดบัญชีหรอกนะครับแท้ที่จริงแล้วทีน่าเนี่ยเธอก็ตั้งใจมาดูลาดเลาให้กับดอเรียนแฟนหนุ่มเขาเท่านั้นเพราะว่าดอเรียนกับแก๊งโจรของเขาเนี่ยก็ตั้งใจจะไปปล้นธนาคารกันนะนะดอเรียนเนี่ยเขาก็เลยส่งแฟนสาวของเขาเข้าไปดูลาดเลาให้กับตนนั่นเองและพอสแตนลีย์เลิกงานและมาเอารถที่ซ่อมเอาไว้ปรากฏว่ารถของสแตนลีย์ในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังซ่อมไม่เสร็จเลยครับเอาเฮ้ยนี่มันอะไรของพวกคุณเนี่ยผมแค่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะไอ้อ้วนที่มันอยากจะชำแหละรถของสแตนลีย์เนี่ยก็แบบบ่ายเบี่ยงใหญ่เลยครับบอกรถของคุณเนี่ยมันมีปัญหาหลายจุดเลยนะเพื่อนทั้งเบรกทั้งเกียร์เนี่ยรถของคุณมันต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยซึ่งสแตนลีย์เนี่ยเขาก็รู้สึกสงสัยอยู่นะครับว่าไอ้ช่างทั้งสองคนเนี่ยมันจะชำแหละรถของเราจริงๆหรือเปล่าเฮ้ยแล้วนี่ผมจะทำยังไงล่ะเนี่ยคืนวันนี้ผมจะต้องใช้รถนะไอ้อ้วนเจ้าของอู่เนี่ยมันก็เลยให้รถเก่าๆคันนึงกับสแตนลีย์ไปใช้ก่อนครับซึ่งไอ้รถคันนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะเพราะสภาพของรถคันนี้เนี่ยมันก็พร้อมจะหลุดเป็นชิ้นๆตลอดเวลาเลยซึ่งไอ้ชาลีเนี่ยมันก็เป็นห่วงแต่สาวๆครับจนลืมไปว่ามีเพื่อนอย่างสแตนลีย์ที่จะเข้าไปในผับกับตนด้วยสแตนลีย์เนี่ยเขาก็พยายามจะบอกกับผู้คุมไปนะครับว่าผมมามากับเพื่อนของผมชาลีคนนั้นแต่ผู้คุมเนี่ยพวกเขาก็ไม่ฟังสแตนลีย์เลยครับในที่สุดสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ถูกผู้คุมโยนออกไปจากผับจนได้ซึ่งไอ้ความบัดซบของชีวิตเนี่ยมันก็ยังไม่จบอยู่เพียงเท่านี้นะครับเพราะในทันทีที่ทีน่าเธอมาถึงที่ผับแห่งนี้ไอเด็กรับรถคนนี้เนี่ยมันก็ได้นำรถพังๆคันนี้มาคืนให้กับสแตนลีย์ซะอย่างนั้นสแตนลีย์ที่ไม่อยากจะเสียฟอร์มต่อหน้าสาวเนี่ยเขาก็ปฏิเสธไปครับบอกไอ้รถสับปะรังเคคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่รถของพี่นะเว้ยอ้าวก็มันจะไม่ใช่รถพี่ได้ยังไงล่ะครับก็บัตรจอดมันก็บอกอยู่เนี่ยสแตนลีย์ที่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงดีสแตนลีย์เนี่ยเขาก็เลยต้องยอมเสียฟอร์มไปแต่สแตนลีย์เนี่ยเขาก็ขับรถคันนี้ยังไม่ทันถึงห้องเลยครับไอ้รถสับปะรังเคคันนี้เนี่ยมันก็ดันมาพังชิบหายวายวอดลงไปซะอย่างนั้นสแตนลีย์เนี่ยเขาก็เซ็งเอามากๆแล้วสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้มองไปเห็นมีคนจมน้ำอยู่ใต้สะพานครับสแตนลีย์พอเห็นเช่นนั้นเนี่ยก็แบบคุณอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเว้ยผมกำลังจะลงไปช่วยคุณแล้วแต่ไอสิ่งที่สแตนลีย์เห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนจมน้ำนี่สิครับแท้ที่จริงแล้วไอสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็เป็นแค่กองขยะคล้ายๆกับคนก็เท่านั้น เอาให้เลยนี่มันอะไรล่ะเนี่ยทำไมมันเหมือนกับหน้ากากจังเลยอะแต่สแตนลีย์เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ใส่มันหรอกนะครับเพราะในทันทีที่ตำรวจขับรถผ่านมาเห็นเข้าสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้บอกกับตำรวจไปว่าตนเนี่ยก็แค่ลงมาเก็บหน้ากากก็เท่านั้นและพอสแตนลีย์ถือหน้ากากกลับมาที่ห้องเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยเธอก็ด่าสแตนลีย์ยกใหญ่เลยแหละครับที่สแตนลีย์เนี่ยตัวเปียกกลับมาและจ่ายค่าห้องช้านานเป็นปีๆและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าสแตนลีย์เนี่ยเขาก็อาศัยอยู่กับน้องหมาตัวหนึ่งที่ห้องนะครับและในระหว่างที่สแตนลีย์เปิดรายการที่พูดถึงเรื่องการใส่หน้ากากเข้าหากันสแตนลีย์ที่เครียดยังไม่หายเนี่ยสแตนลีย์เขาก็เลยนึกสนุกขึ้นมาครับนำหน้ากากไม้อันนี้เนี่ยมาลองใส่ดูซะอย่างนั้นและแล้วหน้ากากไม้อันนี้มันก็ได้เปลี่ยนให้สแตนลีย์กลายเป็น The Mask ขึ้นมาจนได้ The Mask ได้เปลี่ยนให้สแตนลีย์กลายเป็นผู้ชายบ้าๆบอๆมีพลังวิเศษอยู่ยงคงกระพันและสามารถเสกอะไรขึ้นมาก็ได้แล้วสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้ไปแกล้งเจ้าของห้องเป็นคนแรกเลยครับและก็ยังไม่พอนะครับสแตนลีย์เนี่ยยังบีบแตรยักษ์ใส่คนบีบแตรใส่รวมไปถึงไล่เตะแก๊งนักเลงขาโจที่ข้างซอยอีกด้วยซึ่งก็แน่นอนครับว่าสแตนลีย์ที่อยากจะเอาคืนไอ้พวกช่างเนี่ยสแตนลีย์เขาก็ได้ตามไปเล่นงานพวกมันถึงที่เลยล่ะครับเล่นมันให้หมดไอ้พวกช่างขี้โกงพวกนี้เช้าวันต่อมาพอสแตนลีย์ตื่นขึ้นสแตนลีย์เนี่ยเขาก็เข้าใจว่าไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแค่ความฝันเองละมั้งแต่พอมีตำรวจมาถามกับสแตนลีย์ถึงเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้สแตนลีย์เนี่ยเขาก็รู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่าไอ้เรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะต้องเป็นฝีมือของตนแน่ๆและก่อนที่สแตนลีย์เขาจะออกไปทำงานสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจโยนหน้ากากอันนี้ทิ้งออกไปครับแต่ว่าไอ้หน้ากากไม้อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ยอมไปนี่สิครับหน้ากากไม้อันนี้เนี่ยมันได้หมุนวนย้อนกลับเข้ามาในห้องของสแตนลีย์ซะอย่างนั้นจากนั้นนักข่าวจากคมชัดลึกเนี่ยเธอก็ได้มาขอสัมภาษณ์สแตนลีย์ครับก็สัมภาษณ์ถึงเรื่องวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถอู่นั้นนั่นแหละและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่านักข่าวเบกกี้แบรนด์คนนี้เนี่ยเธอก็เคยนำข่าวดีๆของสแตนลีย์ไปลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะโอ้ให้ตายสิสแตนลีย์นี่คุณจริงๆเหรอเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีผู้หญิงหลายคนมากเลยนะที่อยากจะได้คุณเป็นคู่ครองอ่ะซึ่งก็ดูเหมือนว่าเบกกี้คนนี้เธอจะแอบมีใจให้กับสแตนลีย์ขึ้นมาแล้วล่ะครับและพอตกค่ำในระหว่างที่สแตนลีย์กำลังนอนหลับสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้ฝันว่าอยู่ๆทีน่าเนี่ยเธอก็เข้ามาเลียหูของตนอย่างเมามันแต่พอสแตนลีย์รู้สึกตัวตื่นขึ้นเท่านั้นแหละนะทีน่าของสแตนลีย์เนี่ยเธอก็กลายเป็นน้องหมาไมโลตัวนี้ไปซะอย่างนั้นก็ว่าอยู่ทำไมลิ้นมันเป็นแปลกๆและพอสแตนลีย์มองไปเห็นหน้ากากไม้เข้าสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ตกใจนะสิครับอ้าวเฮ้ยแล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ยก็เราทิ้งมันไปแล้วนี่นาว่าแล้วสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ไม่รอช้าสแตนลีย์เนี่ยเขาได้ทำการสวมหน้ากากและได้กลับไปเป็น The Mask หน้ากากเทวดาอีกครั้งและในขณะที่ทีมงานของดอเรียนกำลังจะปล้นธนาคารสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังวิเศษบุกชิงปล้นเงินจากธนาคารไปก่อนเลยครับทิ้งให้พวกลูกน้องของดอเรียนเนี่ยตกเป็นแพะต่อสู้กับตำรวจไปทั้งๆที่ยังไม่ได้ปล้นเอาเงินไปเลยจากนั้นสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้เสกลิมูซีนสุดหรูมาส่งตนที่หน้าผับและก็ได้แจกเงินให้กับผู้คุมและผู้คนที่หน้าผับอีกด้วยและในขณะที่สแตนลีย์มองดูหวานใจอย่างทีน่ากำลังร้องเพลงสแตนลีย์เนี่ยเขาก็เหมือนจะอดใจไม่ไหวครับสแตนลีย์เนี่ยจึงกระโดดขึ้นไปบนเวทีใช้พลังวิเศษของตนเต้นรำกับทีน่า ซึ่งก็ดูเหมือนว่าดอเรียนในตอนนี้เนี่ยเขาจะรู้แล้วนะครับว่าไอคนที่มันมาชิงปล้นเงินไปก่อนเนี่ยมันคนนั้นก็กำลังเต้นรำอยู่กับแฟนสาวของตนนั่นเองสแตนลีย์พอได้โอกาสดีเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าครับสแตนลีย์เนี่ยได้เข้าจูบทีน่าในทันทีเลยเฮ้ยมึงอยู่เดี๋ยวนี้นะเว้ยไอตัวประหลาดบอกมาว่าแกเอาเงินของพวกฉันไปไว้ที่ไหนแต่ไม่ว่าดอเรียนกับลูกน้องจะพยายามจัดการกับสแตนลีย์ยังไงดอเรียนกับลูกน้องเนี่ยก็ไม่สามารถจัดการกับสแตนลีย์คนนี้ได้เลยครับจัดการกับสแตนลีย์ไม่ได้เนี่ยก็ยังไม่พอนะดอเรียนกับลูกน้องเนี่ยยังโดนตำรวจตามมาเล่นงานจนถึงที่อีกด้วยเช้าวันต่อมาตำรวจคนเดิมเนี่ยเขาก็ได้มาเคาะประตูห้องของสแตนลีย์อีกครั้งครับเพราะตำรวจคนนี้เนี่ยเขาก็เจอเศษชุดนอนของสแตนลีย์ในที่เกิดเหตุเข้าอ่ะนะตำรวจเนี่ยเขาเลยสงสัยว่าสแตนลีย์เนี่ยจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นในคืนวันนี้แน่ๆสแตนลีย์เนี่ยเขาก็โกหกไปนะครับบอกชุดนอนที่คุณเห็นในวันวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้เลยและอีกอย่างชุดนอนตัวนั้นเนี่ยมันก็ถูกโจรขโมยไปแล้วและหลังจากที่สารวัตรไม่ได้อะไรจากสแตนลีย์เลยสารวัตรเนี่ยเขาก็ได้มาดูกล้องวงจรปิดของธนาคารครับและก็ได้พบว่าไอ้คนที่มันปล้นธนาคารคนเนี้ยมันก็มีทีท่าที่กวนตีนเป็นอย่างมากพวกเราได้ลายนิ้วมือจากธนบัตรมาแล้วปรากฏว่าไม่มีของลูกน้องไอ้ดอเรียนเราคิดว่าลายนิ้วมือตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นของไอ้หน้าเขียวคนนี้ทางด้านดอเรียนในตอนนี้ดอเรียนเนี่ยเขาก็ไม่ทนกับ The Mask อีกต่อไปแล้วครับดอเรียนเนี่ยเขาได้เสนอเงิน ห้าหมื่น สำหรับใครก็ได้ที่สามารถจับไอ้ The Mask แบบเป็นๆมาให้กับตนประกาศข่าวข่าวนี้ออกไปเพราะว่าฉันเนี่ยต้องการตัวของมันแบบเป็นๆและพอทีน่าเธอมาหาสแตนลีย์ที่ธนาคารทีน่าเนี่ยเธอก็พูดให้กับสแตนลีย์ฟังยกใหญ่เลยครับว่าคนที่ปล้นแบงค์เมื่อคืนวันนี้เนี่ยเขาก็ไปที่ผับด้วยนะฉันละปลื้มปลื้มเขาสุดๆเลยสแตนลีย์พอได้ทีเนี่ยก็แบบเล่นใหญ่เหมือนกันครับบอกผู้ชายคนนั้นเนี่ยผมรู้จักเขานะถ้าคุณอยากจะเจอกับเขาอีกครั้งแล้วก็ผมสามารถช่วยคุณได้แล้วสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้นัดให้ทีน่ามาเจอกับ The Mask ในคืนวันนี้จากนั้นสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้นำหน้ากากไม้อันนี้มาให้กับผู้เชี่ยวชาญดูครับไอ้คุณหมอเนี่ยมันก็แบบหน้ากากไม้อันนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะอาจจะเป็นตัวแทนอย่างหนึ่งของเทพซุกซนอย่างเทพโลกิก็เป็นได้แต่ว่าคุณไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะเพราะว่าทั้งหมดที่ผมพูดออกไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เทพนิยายเท่านั้นสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมจบครับบอกไอ้หน้ากากอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่หน้ากากธรรมดาธรรมดานั่นลุงแต่ไม่ว่าสแตนลีย์เขาจะพยายามพิสูจน์ยังไงหน้ากากชิ้นนี้เนี่ยมันก็ไม่ยอมสำแดงฤทธิ์เดชออกมาให้เห็นเลยครับก็มันจะมีพลังได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าหน้ากากไม้ชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อใส่ในตอนกลางคืนเท่านั้นสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจเอามากๆเพราะว่าในคืนวันนี้เนี่ยตนก็จะต้องไปเดทกับทีน่าแล้วใช่ไหมคุณหมอช่วยผมหน่อยสิครับคือผมจะไปเดทแบบตัวผมเองหรือว่าจะไปแบบ The Mask ดีอะคุณหมอที่คิดว่าสแตนลีย์ท่าทางจะบ้าเนี่ยคุณหมอเขาก็เลยไล่ให้สแตนลีย์ออกไปจากห้องซึ่งก็ดูเหมือนว่าทางตำรวจในตอนนี้เนี่ยพวกเขาจะรู้แล้วนะครับว่าไอ้ลายนิ้วมือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของสแตนลีย์ฮิปคิดและพอสแตนลีย์มาถึงที่จุดนัดเดทสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ลังเลสุดๆครับคือเราจะบอกความจริงกับทีน่าดีไหมหรือว่าจะไม่บอกดีแต่แล้วในที่สุดสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ไม่กล้าบอกความจริงกับทีน่าครับว่าตนน่ะคือ The Mask หรือหน้ากากเทวดาคนนั้น สแตนลีย์เนี่ยจึงตัดสินใจออกไปใส่หน้ากากสวมรอยเป็น The Mask เพื่อเข้ามาจีบทีน่าคนนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าทีน่าในตอนนี้เนี่ยเธอจะไม่ชอบบุคลิกของ The Mask แล้วครับ คือแรกๆเนี่ยมันก็ดูตื่นเต้นดีใช่ไหมแต่พอทีน่าได้มีเวลาพูดคุยกับสแตนลีย์ทีน่าเนี่ยเธอก็เหมือนจะรู้ใจตัวเองขึ้นมาครับว่าตนน่ะชอบผู้ชายสงบเรียบร้อยอย่างสแตนลีย์อิฟคิดมากกว่า แล้วพวกตำรวจเนี่ยพวกเขาก็ได้บุกเข้ามาจับตัวของสแตนลีย์ครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็คุมตัวของสแตนลีย์เอาไว้ได้ไม่นานหรอกนะ เพราะในที่สุดแล้ว The Mask เนี่ยเขาก็สามารถหนีรอดจากตำรวจชุดนี้ออกไปจนได้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าพวกตำรวจเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้มาน้อยๆกันอยู่แล้ว ต้องบอกว่าตำรวจทั้งกรมเนี่ยพากันแห่มาเพื่อหวังจะจับตัวของสแตนลีย์เพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังจากหน้ากากทำให้ตำรวจทุกคนเนี่ยเต้นตามตนครับไอ้พวกตำรวจพอมันเห็นสแตนลีย์เต้นเนี่ยก็แบบเต้นตามกันยกใหญ่เลยนะ เต้นขนาดวงหมอลำซิ่งมาเต้นด้วยเนี่ยก็ยังไม่ปานสแตนลีย์ได้ใช้จังหวะลำซิ่งตรงนี้หลบหนีพวกตำรวจขึ้นรถกับนักข่าวเพ็กกี้หลบหนีไปครับและพอเพ็กกี้เธอพาสแตนลีย์มาหลบยังที่ที่ปลอดภัยได้สแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้บอกความลับของ The Mask ให้กับเพ็กกี้ได้รู้ครับว่าถ้าเกิดผมสวมหน้ากากอันนี้แล้ว ผมจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย ชีวิตของผมพังเพราะหน้ากากอันนี้แท้ๆและหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าสาเหตุที่เพ็กกี้เธอช่วยสแตนลีย์มาจากตำรวจนั้นแท้ที่จริงแล้วเพ็กกี้เนี่ยเธอก็เป็นสายให้กับพวกของดอเรียนเองนะครับนี่แหละเขาละพอเขาสวมหน้ากากชิ้นนี้แล้วเขาจะมีพลังวิเศษขึ้นมาในทันทีเลยสแตนลีย์พอรู้ตัวว่าโดนหลอกเนี่ยก็แบบไปไม่เป็นเลยล่ะครับนี่คุณหลอกผมได้ยังไงเนี่ยเพ็กกี้ทำไมคุณทำแบบนี้กับผมอะเพ็กกี้เนี่ยเธอก็ร้ายกาจสุดๆครับโทษทีนะสแตนลีย์พอดีฉันต้องการเงินไป upsize นะและพอดอเรียนได้สวมหน้ากากชิ้นนี้เข้าไปเท่านั้นแหละนะดอเรียนเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็น The Mask แทนสแตนลีย์คนเดิมเข้าจนได้ จากนั้นลูกน้องของดอเรียนเนี่ยก็ได้บุกมาเอาเงินที่สแตนลีย์นั้นปล้นมาครับไอ้น้องหมาไมโลพอเห็นเจ้านายโดนจับอยู่ข้างล่างนี่ก็แบบรู้ได้ในทันทีเลยนะ ว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเจ้านายของตนแน่ๆไมโลเนี่ยได้หาทางเพื่อหวังจะช่วยเจ้านายของตน โดยการวิ่งไล่ตามรถไปแบบสุดชีวิต และทันทีที่สแตนลีย์ถูกโยนออกมาจากรถสแตนลีย์เนี่ยเขาก็พยายามจะอธิบายกับสารวัตรไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็เท่านั้นแหละครับเพราะว่าสารวัตรคนนี้เนี่ยเขาก็จับตัวของสแตนลีย์ไปขังคุกอยู่ดี แล้วน้องหมาไมโลเนี่ยมันก็ได้มาหาสแตนลีย์ครับแต่ว่าไมโลเนี่ยมันก็ไม่รู้จะช่วยเจ้านายยังไงดีนะ ได้แต่ทำหน้าตาแบ๊วๆมองหน้าสแตนลีย์ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เช้าวันต่อมาสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับที่หวานใจอย่างทีน่าเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมตนในคุก ซึ่งทีน่าในตอนนี้เนี่ยเธอก็รู้ความจริงหมดแล้วนะครับว่าสแตนลีย์คนนี้เนี่ยเขาก็คือ The Mask คนนั้นนั่นเอง ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกคุณนะสแตนลีย์ในคืนวันนี้เนี่ยดอเรียนกับพรรคพวกจะไปถล่มคาสิโนของริโก้ฉันเกรงว่ามันจะต้องมีการปะทะใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆฉันจะหนีไปจากตัวเมืองสักพักนะและเดี๋ยวฉันจะติดต่อคุณกลับมา และก่อนที่ทีน่าเธอจะจากสแตนลีย์ไปทีน่าเนี่ยเธอก็ได้สารภาพกับสแตนลีย์ไปนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยตนไม่ได้มีใจให้กับ The Mask แต่เป็นอีกคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากอันนั้นต่างหากเล่า แต่ว่าทีน่าเนี่ยเธอก็ยังไม่ทันได้หลบหนีออกไปไหนเลยครับไอ้พวกลูกน้องของดอเรียนเนี่ยพวกมันก็ได้ตามมาจับตัวของทีน่าซะอย่างนั้นสแตนลีย์พอเห็นทีน่ากำลังตกอยู่ในอันตรายสแตนลีย์เนี่ยเขาก็พยายามบอกให้ตำรวจไปช่วยทีน่านะครับแต่ว่าไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ยมันก็ไม่ฟังสแตนลีย์เลยนะได้แต่นอนตีพุงกินโดนัทดูคลิปไปวันๆแล้วสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้ให้น้องหมาอย่างน้องไมโลช่วยครับทันทีที่น้องไมโลกระโดดขึ้นไปหาสแตนลีย์ได้สแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้บอกให้ไมโลไปคาบเอากุญแจจากตำรวจคนนั้นมาซึ่งก็แน่นอนครับว่าน้องหมาอย่างไมโลเนี่ยมันก็ทำได้จริงๆด้วยครับในที่สุดไมโลเนี่ยมันก็สามารถช่วยเจ้าของออกมาจากคุกจนได้ทางด้านทีน่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าทีน่าเนี่ยเธอจะแย่แล้วล่ะครับเพราะทันทีที่ดอเรียนรู้ว่าทีน่าแอบมีใจให้กับสแตนลีย์และกำลังจะหลบหนีไปทีน่าเนี่ยเธอก็โดนดอเรียนรวบตัวไปซะอย่างนั้นทางด้านสแตนลีย์ในตอนนี้สแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้ใช้ปืนขู่ให้สารวัตรเนี่ยพาตนออกไปจากสถานีครับเห็นไหมล่ะสารวัตรผมบอกแล้วว่าสารวัตรเนี่ยจำคนผิดผมไม่เอาเรื่องสารวัตรเนี่ยก็บุญหัวแล้วแล้วสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้พาสารวัตรมุ่งหน้าไปที่คาสิโนครับผมจะพาคุณไปจับโจรตัวจริงสารวัตรรับรองคุณได้เกิดแน่ทางด้านดอเรียนและลูกน้องในตอนนี้พวกเขาก็ได้บุกเข้ามาถล่มคาสิโนของริโก้จนยับเลยแหละครับซึ่งไอริโก้เนี่ยเขาก็ทำอะไรดอเรียนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าดอเรียนเนี่ยเขาก็มีพลังจากหน้ากาก The Mask นั่นเองดอเรียนเนี่ยได้จัดการกับริโก้โดยการพ่นกระสุนใส่ริโก้จนตายห่าลงไปเลยผมจะเข้าไปก่อนนะสารวัตรส่วนคุณก็เรียกกำลังเสริมมาก็แล้วกันแต่สแตนลีย์เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้จัดการกับใครสักคนเลยครับสแตนลีย์ของเราเนี่ยเขาก็โดนลูกน้องของดอเรียนจับตัวเอาไว้จนได้คือไอ้ดอเรียนเนี่ยมันก็ตั้งใจจะระเบิดคาสิโนที่นี่ทิ้งนะครับเพื่อประกาศศักดาว่าตนนี่แหละที่เป็นเจ้าพ่อขาใหญ่ที่สุดในเมืองแห่งนี้และในระหว่างที่ดอเรียนกำลังจะระเบิดคาสิโนแห่งนี้ทีน่าเนี่ยเธอก็ได้ใช้มารยาหญิงหลอกล่อไอ้ดอเรียนไปครับบอกตนเนี่ยขอจูบกับดอเรียนเป็นครั้งสุดท้ายจะได้ไหมฉันอยากจะจูบกับดอเรียนคนนั้นที่ไม่ใช่ The Mask ไอ้ดอเรียนที่มันหื่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่ก็แบบเล่นด้วยนะสิครับแต่พอดอเรียนถอดหน้ากากออกมาเท่านั้นแหละนะทีน่าเนี่ยเธอก็ได้ใช้จังหวะที่ดอเรียนหื่นเตะหน้ากากออกไปในทันทีเลยแล้วอยู่ๆไอ้น้องหมาไมโลเนี่ยมันก็วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับทันทีที่ไมโลกลายเป็นน้องหมาซูเปอร์ The Mask ไมโลเนี่ยมันก็ได้ไล่จัดการลูกน้องคิกาโลโทของไอ้ดอเรียนทางด้านสแตนลีย์ที่กำลังฟัดกับไอ้ดอเรียนในตอนนี้เนี่ยก็แบบไม่น้อยหน้าหมาเหมือนกันครับสแตนลีย์เนี่ยได้อัดดอเรียนจนยับไม่ยั้งและพอสแตนลีย์ได้หน้ากากจากไมโลกลับคืนมาเท่านั้นแหละครับสแตนลีย์ของเราเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังวิเศษไล่แก๊งคิกาโลโทออกไปในทันทีเลยซึ่งก็แน่นอนครับว่าสแตนลีย์เนี่ยเขาก็สามารถช่วยทีน่าและคาสิโนเอาไว้ได้โดยการกินระเบิดเข้าไปเพื่อหยุดหายนะในครั้งนี้นั่นเองแต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้ดอเรียนเนี่ยมันจะไม่ยอมหยุดง่ายๆครับสแตนลีย์เนี่ยจึงเสกที่กดชักโครกขึ้นมาจัดการกับดอเรียนจนตกสระน้ำลงไปซะเลยและพอเหตุการณ์ทุกอย่างมันได้สงบลงท่านนายกที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยแกก็ได้บอกกับตำรวจไปนะครับว่าสแตนลีย์คนนี้เนี่ยเขาคือฮีโร่สแตนลีย์คนนี้เนี่ยเขาบุกมาช่วยพวกเราเอาไว้ซึ่งการที่นายกแกพูดออกมาแบบนี้เนี่ยมันจึงทำให้สแตนลีย์ของเรารอดจากทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องกับหน้ากากเทวดา The Mask จากนั้นสแตนลีย์เนี่ยเขาก็ได้พูดกับทีน่าไปครับว่าคุณแน่ใจแล้วนะว่าคุณจะไม่คิดถึง The Mask เพราะถ้าผมโยนมันทิ้งไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้เจอกับเขาอีกเลยซึ่งทีน่าเนี่ยเธอก็แน่ใจมากๆครับทีน่าเนี่ยเธอได้โยนหน้ากากเทวดาอันนี้ทิ้งและก็ได้ตกลงเป็นแฟนคบหาดูใจกับสแตนลีย์คนนี้ครับ สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Mask ภาค สอง Son of the Mask หน้ากากเทวดา หลังจากที่สแตนลีย์ทิ้งหน้ากากลงแม่น้ำไปแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็มีน้องหมาตัวหนึ่งได้หน้ากาก The Mask ชิ้นนี้ไปครับแล้วตัวหนังก็ได้ตัดมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในระหว่างที่ด็อกเตอร์จากภาคแรกกำลังสาธยายเกี่ยวกับเรื่องเทพแห่งนออยู่นั้นนักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ถามกับด็อกเตอร์ไปนะว่าไอเทพหน้าตาแปลกๆองค์นั้นเนี่ยเขาเป็นเทพอะไรกันเหรอครับด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็แบบอ๋อนั่นคือเทพโลกิเทพแห่งความกระล่อนปิ้นป้อนหาตัวเขาเจ้าไปเรื่อยได้บักฮามันเนี่ยโลกิที่กำลังตามหาหน้ากากอยู่พอได้ยินเข้าได้ก็แบบถึงกับโกรธขึ้นมาเลยล่ะครับแกว่าใครกระล่อนปิ้นป้อนนะเมื่อกี้ทำเอาทุกคนที่เห็นร่างอวตารของโลกิเนี่ยถึงกับวิ่งแตกตื่นออกไปกันจนหมดเลยล่ะครับเหลือแค่ด็อกเตอร์คนนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นและพอโลกิใช้พลังดึงหน้ากาก The Mask ออกมาจากตู้กระจกได้โลกิเนี่ยเขาก็ต้องผิดหวังอีกครั้งครับเพราะว่าหน้ากากชิ้นนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ The Mask ของตนนั่นเองอ้าวไอ้บ้าเอ้ยก๊อปเสมือนเลย โลกิที่คิดว่าด็อกเตอร์หลอกหน้ากากของตัวเองนั้นโลกิเนี่ยเขาก็เลยใช้พลังของตนดึงใบหน้าของด็อกเตอร์ไปใส่ไว้ในตู้กระจกแทนครับแล้วตัวหนังก็ได้พาเรามาพบกับคู่รักคู่นี้ทิมและธัญญาครับคือธัญญาเนี่ยเธอก็อยากจะมีลูกกับทิมเอามากๆเลยนะแต่ก็ดูเหมือนว่าทิมเนี่ยเขาจะยังไม่พร้อมกับการเป็นพ่อคนเลยครับเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยต่างก็พากันมีลูกกัน สี่ห้า คนเข้าไปแล้วแต่ว่าทิมกับธัญญาเนี่ยยังไม่มีด้วยกันเลยสักคนมันก็เลยทำให้ทิมกับธัญญาเนี่ยมักจะมีปากมีเสียงกันอยู่บ่อยเอามากๆและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าไอ้น้องหมาตัวที่มันได้หน้ากาก The Mask ไปนั้นมันก็เป็นหมาของทิมกับธัญญาเองนะครับมีชื่อว่าโอติสเฮ้ยแล้วนี่แกไปคาบอะไรมาเนี่ยโอติสซึ่งโอดินในตอนนี้เนี่ยแกก็พิโรธใหญ่เลยแหละครับเพราะว่าโอดินเนี่ยเขาได้สั่งให้โลกิไปตามหาหน้ากาก The Mask กลับคืนมาใช่ไหมแต่ว่าโลกิเนี่ยเขาก็ยังตามหาหน้ากากยังไม่เจอเลยสักทีครับคือเจอเนี่ยมันก็เจอนะป๋าแต่ว่ามันเจอแต่ของปลอมอะแล้วโอดินเนี่ยแกก็ได้บอกกับโลกิไปครับว่าเจ้าเนี่ยต้องรีบหาหน้ากากที่เจ้าสร้างกลับคืนมาให้เร็วที่สุดก่อนที่พวกมนุษย์เนี่ยจะเจอเข้าและใช้พลังจากหน้ากากชิ้นนั้นและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าทิมเนี่ยเขาก็มีอาชีพเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับแต่ด้วยความที่ผลงานของทิมมันไม่ค่อยจะเตะตาหัวหน้าสักเท่าไหร่อะนะทิมเนี่ยเขาก็เลยเป็นได้แค่ตัวตลกมาสคอตพาเด็กๆดูงานตามที่ทำงานได้เท่านั้นเฮ้ยปาร์ตี้ในคืนวันพรุ่งนี้นายมีชุดหรือยังอะทิมทิมที่กำลังเซ็งๆเนี่ยเขาก็เหมือนจะไม่อยากไปปาร์ตี้ในคืนวันพรุ่งนี้เลยครับเพราะว่าเพื่อนร่วมงานของทีมแต่ละคนเนี่ยต่างก็พากันเลื่อนขั้นกันเกือบหมดแล้วอะนะมีแต่ทีมเพียงคนเดียวนี่แหละที่ยังไม่มีผลงานอะไรกับใครเขาสักทีมันก็เลยทำให้ทีมของเราเนี่ยเขาเซ็งเอามากๆวันต่อมาก่อนที่ทีมจะออกไปงานปาร์ตี้ของบริษัททีมเนี่ยเขาก็ยังไม่มีหน้ากากอะไรใส่ไปงานเลยครับธัญญาที่บังเอิญมองไปเห็น The Mask เข้านี่ก็แบบงั้นคุณก็ใส่ไอ้นั่นไปได้ไหมฉันว่ามันดูเหมาะกับคุณดีนะทีมที่ไม่มีอะไรจะใส่ไปเลยเนี่ยทีมเขาก็เลยจำใจต้องใส่ The Mask ไปร่วมงานครับแต่ว่าทีมเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจเลยอะนะประมาณว่าหน้ากากอะไรของมันวะเนี่ยเพื่อนๆจะต้องล้อฉันแน่ๆเลยและพอทีมได้ลองใส่หน้ากากดูเท่านั้นแหละครับทีมอเวรี่ของเราเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็น The Mask หน้ากากเทวดาขึ้นมาจนได้ ซึ่งไองานปาร์ตี้งานนี้เนี่ยบรรยากาศในตัวงานมันก็ห่วยมากๆเลยนะ คือห่วยมากๆถึงขั้นจะหลับในงานกันอยู่แล้ว แล้วทีมเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังจากหน้ากาก The Mask เปลี่ยนบรรยากาศห่วยๆให้กลายเป็นความสนุกสนานขึ้นมาครับ ซึ่งการที่ทีมสามารถทำให้ปาร์ตี้มีสีสันขึ้นมาได้นั้น มันก็เหมือนจะทำให้หัวหน้าใหญ่อย่างแดเนียลเนี่ยเริ่มสนใจในตัวของทีมเข้าแล้วจนได้ และพอทีมกลับมาถึงบ้าน ทีมที่ยังคึกกับหน้ากากยังไม่หายเนี่ยทีมเขาก็รีบไปปั๊มปั๊มกับธัญญาอย่างรวดเร็วเลยนะ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไอ้น้ำเชื้อ The Mask ที่มันเกิดขึ้นมาจากทีมนั้น มันก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่หลุดเข้าไปเจาะรังไข่ของธัญญาได้เป็นตัวแรก เช้าวันต่อมาทีมเนี่ยเขาก็จำอะไรแทบไม่ได้เลยครับว่าเมื่อคืนวานนี้เนี่ยตนได้ทำวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง และพอทีมมาทำงานเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่บริษัทเนี่ยต่างก็พากันชื่นชมทีมกันยกใหญ่เลยนะ ที่เมื่อคืนวานนี้เนี่ยทีมเป็นคนทำให้งานปาร์ตี้มีสีสันเกิดขึ้นมาได้ ซึ่งไอการที่ทีมกลายเป็น The Mask เมื่อคืนวานนั้น มันก็ส่งผลทำให้ทีมเนี่ยได้เลื่อนขั้น เพราะแดเนียลน่ะดันมาชอบตัวละครที่ทีมแต่งขึ้นมาเมื่อคืนวานนี้ ฉันว่าไอเดียนายมันเยี่ยมมากเลยนะ ไปได้ไอเดียไอ้หน้ากากเขียวมาจากไหนอะและทันทีที่ทีมรู้ว่าตัวเองกำลังจะได้เลื่อนขั้น ทีมเนี่ยเขาก็รีบกลับบ้านมาหาหน้ากากไม้ในทันทีเลยครับ แต่ไม่ว่าทีมเขาจะค้นหามันยังไงนั้น ทีมเนี่ยเขาก็หามันไม่เจออีกแล้ว ก็มันจะเจอได้ยังไงล่ะครับ เพราะว่าไอโอติสเนี่ยมันก็คาบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วธัญญาเนี่ยเธอก็ได้มาบอกข่าวดีกับทีมครับว่าในที่สุดตนนะก็ตั้งท้องลูกคนแรกของเราแล้วนะเอ้ยทำไมมึงท้องเร็วจังเลยวะ ทีมเนี่ยเขาก็แบบถึงกับไปไม่เป็นเลยแหละครับ ประมาณว่าเออสวยแล้วกู และพอเวลาผ่านไป เก้า เดือนธัญญาเนี่ยเธอก็ได้ลูกชายสมใจอยากจนได้ครับ และทันทีที่โอดินรู้ว่ามีทารกเกิดขึ้นมาจากหน้ากาก The Mask โอดินเนี่ยแกก็พิโรธอีกแล้วนะ ที่ในที่สุดหน้ากากเนี่ยก็สร้างเรื่องวุ่นวายขึ้นมาจนได้ แต่ว่าโลกิเนี่ยเขาก็หาหน้ากาก The Mask ยังไม่เจอเลยสักทีครับ บทจะเจอเนี่ยก็มาเจอแต่ของก๊อปเกรดเอ เก๋อลังการสืบสารงานมินเลอแต่เจ้าทำแตกเนี่ยเจ้าก็ต้องจ่ายตังค์คืนให้นะจ๊ะนายจ้า มึงคนไซเนี่ยบักฮานี่ไหมแล้วโอดินเนี่ยแกก็ได้เข้ามาสิงร่างผู้ชายคนนี้ครับ บอกเจ้ารู้ไหมโลกิว่ามีเด็กคนหนึ่งกำเนิดขึ้นมาจากหน้ากากของเจ้าข้าต้องการจะให้เจ้าหาตัวเด็กคนนั้นให้เจอ เจอเจ้าเด็กคนนั้นเมื่อไหร่เจ้าก็จะได้หน้ากากกลับคืนเมื่อนั้น ซึ่งไอ้หน้ากาก The Mask ในตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในบ้านของเจ้าโอติสเองนะครับ และก็ดูเหมือนว่าเจ้าโอติสในตอนนี้เนี่ยมันจะน้อยใจเอามากๆเลยนะ ที่ทีมกับธัญญาเนี่ยสนใจแต่ลูกไม่สนใจโอติสเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ทางด้านโลกิที่กำลังปลอมตัวอยู่ในตอนนี้ ในที่สุดโลกิเนี่ยเขาก็ได้รายชื่อทารกที่เกิดในโรงพยาบาลแห่งนี้ไปจนได้ จากนั้นธัญญาเนี่ยเธอก็ได้มาบอกกับทีมครับว่าบริษัทของฉันน่ะจะส่งฉันไปอบรมเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะ และพอคุณพ่ออย่างทีมได้ฟังภรรยาพูดขึ้นเช่นนั้น พอทีมของเราเนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้ คือนอกจากที่ทีมเขาจะต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยทีมเขายังจะต้องรีบส่งโปรเจกต์ไอ้หน้ากากเขียวให้กับแดเนียลอีกด้วย เพราะว่าทางสปอนเซอร์เนี่ยพวกเขาก็อยากจะเห็นแล้วอะนะว่าไอ้หน้ากากเขียวที่คุยกันไว้เนี่ยมันจะโดนใจอย่างที่แดเนียลได้คุยเอาไว้หรือเปล่า ทีมที่ไม่อยากจะให้งานนี้ต้องหลุดมือไปเนี่ยทีมเขาก็เลยพูดขอกับแดเนียลไปครับบอกผมเนี่ยส่งโปรเจกต์ทันอาทิตย์หน้าแน่แต่ผมขอเอางานกลับไปทำที่บ้านก็แล้วกันนะครับซึ่งในวันแรกของการทำงานที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่วุ่นวายสำหรับทีมสุดๆไปเลยแหละครับประมาณว่างานก็ต้องทำแต่ลูกก็ต้องเลี้ยงคือไอการเลี้ยงเด็กเนี่ยสำหรับทีมแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและไอเด็กเทวดาคนนี้เนี่ยน้องก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะทีมเนี่ยเขาก็เพลียเอามากๆทางด้านโลกิเองในตอนนี้โลกิเนี่ยเขาก็เร่งหาตัวเด็กตามรายชื่อแล้วนะครับแต่ว่าโลกิเนี่ยเขาก็ยังไม่เจอลูกเทวดาของทีมหรอกนะบทจะเจอเนี่ยก็มาเจอแต่เด็กทารกธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปทางด้านน้องหมาโอติสทันทีที่น้องหมาโอติสได้ใส่หน้ากากกลายเป็นน้องหมาซูเปอร์ The Mask โอติสเนี่ยมันก็มีความคิดอยากจะกำจัดเอลวี่นั้นทิ้งไปครับที่เอลวี่เนี่ยแย่งความรักของตนไปจนหมดเลยใช่ไหม แต่ไม่ว่าโอติสจะวางแผนกำจัดเอลวี่ยังไงนั้นโอติสเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรเอลวี่ได้เลยครับมีหนำซ้ำไอโอติสเนี่ยมันจึงโดนเอลวี่เล่นงานกลับคืนไปอีกด้วยแล้วหลังจากนั้นโลกีเนี่ยเขาก็ได้มาถึงที่บ้านของทิมจนได้ครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของเอลวี่อยู่นะที่เอลวี่เนี่ยไม่แสดงพลังวิเศษออกมาให้โลกีเห็นโลกีที่คิดว่าคงจะเป็นแค่เด็กทารกธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปโลกีเนี่ยเขาก็เลยมุ่งหน้าออกไปหาเด็กคนใหม่ต่อครับซึ่งทิมที่ยังสติแตกกับพลังของเอลวี่ยังไม่หายเนี่ยทิมเขาก็ได้พูดจาเลอะเทอะกับลูกชายสารพัดสารเพเลยนะประมาณว่ากูบ่แม่นเซียวมึงเด้แล้วทิมที่คิดว่าตัวเองท่าทางจะบ้าทิมเนี่ยเขาก็เลยกะจะพาลูกชายไปหาจิตแพทย์ด้วยกันครับแต่ว่าทิมเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ออกรถไปไหนเลยนะเพราะในทันทีที่โลกีได้เห็นการกระทำของเด็กน้อยอย่างเอลวี่เข้าโลกีเนี่ยเขาก็รู้ได้ในทันทีครับว่าเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นลูกเทวดาคนนั้นแน่ๆและในขณะที่ทิมกำลังจะพาเอลวี่ไปพบกับจิตแพทย์โลกีเนี่ยเขาก็ได้ตามมาพูดทวงหน้ากากกับทิมครับบอกแกน่ะเอาหน้ากากของฉันไปไว้ที่ไหนซึ่งทิมในตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมว่าหน้ากากไม้อันนั้นน่ะมันหายไปอยู่ที่ไหนแล้วแล้วทิมเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจพาเอลวี่วิ่งหนีโลกิแบบสุดชีวิตเลยแหละครับแต่แล้วในที่สุดทิมกับลูกชายเนี่ยก็ไม่สามารถหนีโลกิไปพ้นเลยครับในที่สุดทิมเนี่ยเขาก็ถูกโลกิปิดทางหนีเอาไว้จนได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าพลังของโลกิเนี่ยมันก็ทำอะไรเอลวี่ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเอลวี่เนี่ยเขาก็มีพลังของโลกิไหลเวียนอยู่ในตัวเหมือนกันใช่ไหมทิมเนี่ยเขาก็แบบโอ้ให้ตายสินี่ลูกชายฉันช่วยฉันเอาไว้เหรอเนี่ยแต่ว่าโลกิเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ปิดบัญชีกับเอลวี่เลยครับอยู่ๆโอดินเนี่ยแกก็ดันมาเข้าสิงพ่อทิมคนนี้ซะอย่างนั้นไหนแหละหน้ากากของเจ้าอะโลกิข้าชักจะทนเจ้าไม่ไหวแล้วนะ ซึ่งโลกิเนี่ยเขาก็พยายามจะอธิบายกับพ่อไปนะครับว่าท่านนะกำลังอุ้มเด็กคนนั้นอยู่แต่ก็นั่นแหละครับโอดินเนี่ยแกฟังโลกิซะที่ไหนล่ะโอดินที่คิดว่าโลกิคงจะแก้ตัวอีกตามเคยเทพโอดินเนี่ยแกก็เลยทำการลงโทษโดยการเนรเทศและดูดพลังของโลกิเอาไว้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าโลกิที่ไร้ซึ่งพลังเนี่ยในที่สุดเทพโลกิคนนี้เขาก็โดนทารกน้อยเล่นงานเข้าจนได้จากนั้นเพื่อนที่บริษัทก็ได้โทรเข้ามาหาทิมครับบอกนายเนี่ยจะต้องรีบเข้ามาที่บริษัทเดี๋ยวนี้เลยนะทุกคนเนี่ยกำลังจะเริ่มประชุมกันแล้ว ซึ่งทีมเนี่ยเขาก็มาเสนองานในสภาพอุ้มลูกนี่แหละครับ เออทุกท่านครับนี่คือทีมเอเวอรี่เขาคนนี้แหละคือผู้สร้างไอ้หน้ากากเขียว ทีมในตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะนำเสนอยังไงดีครับ เพราะว่าในสมองของทีมในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีไอเดียอะไรที่เกี่ยวข้องกับหน้ากากเขียวเลย ก็คือไร้ซึ่งหน้ากากทีมเขาก็ไร้ซึ่งพลังนั่นแหละครับ มันจึงส่งผลทำให้ทีมเอเวอรี่ของเราเนี่ยตกงานแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว และพอตกค่ำในระหว่างที่ทีมกับลูกกำลังนอนหลับโลกิเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้แอบเข้ามาในบ้านของทีมครับโลกิเนี่ยได้ร่ายคาถาเรียกโอดินออกมาเพื่อหวังจะเจรจาต่อเนื่อง ท่านฟังข้าก่อนนะท่านพ่อ ตอนนี้เนี่ยเด็กคนนั้นนอนอยู่ที่นี่ข้าทำอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยมีพลังที่แข็งแกร่งมาก แล้วโลกิเนี่ยเขาก็ได้เสนอกับโอดินไปครับว่าถ้าโอดินมอบพลังกลับคืนมาให้กับตน ตนจะนำหน้ากากกลับคืนไปให้กับโอดินเอง โอดินที่ยังไม่ค่อยจะไว้ใจลูกชายอย่างโลกิเนี่ย โอดินเขาก็เลยยอมให้พลังกับโลกิไปครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงโลกิไม่สามารถนำหน้ากากกลับคืนมาได้ โอดินเนี่ยก็จะทำการลิบพลังโลกิเอาไว้ตลอดกาลครับ และพอโลกิได้พลังกลับคืนมาเท่านั้นแหละนะ โลกิเนี่ยเขาก็ได้เสกให้เพื่อนบ้านจอมจุ้นหัวกลายเป็นจมูกเป็นคนแรก แล้วโลกิเนี่ยเขาก็ได้พูดขู่กับทีมเอาไว้ครับว่าถ้าทีมอยากจะได้ลูกชายเอลวี่กลับคืนไปแล้วล่ะก็ทีมเนี่ยจะต้องไปหาหน้ากากมาแลกกับตนที่จุดนัดพบ และพอธัญญาเธอกลับมาถึงบ้านทีมเนี่ยเขาก็รีบมาบอกกับธัญญาในทันทีเลยนะ ว่าลูกของเราในตอนนี้เนี่ยโดนเทพโลกิจับตัวไปแล้ว เขาต้องการหน้ากากคืนนะที่รัก เราต้องช่วยกันหาหน้ากากเดี๋ยวนี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทีมเนี่ยเขาจะนึกออกจนได้ครับว่าน้องหมาโอติสเนี่ยมันจะนำหน้ากากไปเล่นที่ไหนกันแน่ ซึ่งโอติสในตอนนี้เนี่ยมันก็ใช้พลังจากหน้ากากจีบสาวยกใหญ่เลยนะ โอ้ให้ตายสิทิม นี่คุณแน่ใจหรือว่านี่เป็นหมาโอติสเนี่ยแล้วทีมเนี่ยเขาก็ได้พูดขอโทษกับโอติสไปครับที่ตนกับธัญญานะไม่มีเวลาให้กับโอติสเลยแกคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะเว้ยโอติส แต่เอลวี่เนี่ยเขาก็เป็นลูกของฉัน และตอนนี้เนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือจากแกนะเว้ย ซึ่งพอโอติสมันได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยมันก็เหมือนจะทำให้โอติสเนี่ยใจอ่อนยอมคืนหน้ากากให้กับทีมไปครับ ซึ่งโลกีที่กำลังเล่นกับเอลวี่รอทีมอยู่นี่ก็แบบเหมือนจะรู้สึกผูกพันกับเอลวี่ขึ้นมาแล้วนะ เพราะว่าเอลวี่เนี่ยเขาก็มีพลังของโลกิไหลเวียนอยู่ในตัวอยู่ใช่ไหมประมาณว่าถ้าได้เอลวี่มาเป็นคู่หูแล้วล่ะก็ชีวิตของเราเนี่ยคงจะมีแต่เรื่องสนุกสนุกเกิดขึ้นมาไม่หยุดแน่ๆมันจึงทำให้โลกิเนี่ยไม่ยอมคืนลูกชายให้กับทีมไปครับแต่ว่าโลกิเนี่ยเขาก็ไม่ได้หน้ากากกลับคืนไปด้วยเช่นกันนะเพราะในทันทีที่โอติสกระโดดคาบเป้าของโลกิเข้าหน้ากาก The Mask เนี่ยมันก็ได้ลอยไปใส่หน้าของทีมเหมาะเจาะเลยทีเดียวเอาละคืนลูกฉันมาเดี๋ยวนี้นะเว้ยซึ่งก็แน่นอนครับว่าโลกีเนี่ยเขาก็ไม่ยอมคืนเอลวี่ให้กับ The Mask หน้าเขียวอยู่แล้วซูเปอร์ The Mask นะจึงตามไล่ล่าโลกีเพื่อหวังจะชิงลูกชายอย่างเอลวี่กลับคืนมาให้ได้แต่ไม่ว่าทีมกับโลกีจะต่อสู้กันยังไงนั้นพวกเขาทั้งสองคนแต่ละคนเนี่ยต่างก็เอากันไม่ลงเลยครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต่างก็มีพลังที่เหมือนกันและเท่ากันอยู่ใช่ไหมเมื่อรู้เช่นนั้นเนี่ยโลกีเขาจึงเสนอกับทีมไปครับว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ให้เจ้าหนูเป็นคนเลือกเองก็แล้วกันว่าเขาอยากจะอยู่กับใคร ซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยแอลวี่ที่ยังสนุกเขาก็เกือบจะเลือกโลกิเข้าแล้วนะครับแต่พอทิมได้ถอดหน้ากากและใช้ความรักของการเป็นพ่อเท่านั้นแหละนะความผูกพันระหว่างสองพ่อลูกเนี่ยมันก็ทำให้แอลวี่ตัดสินใจเลือกพ่อทิมคนนี้ไปจนได้ซึ่งโลกิที่อยากจะได้ตัวของเด็กเอามากๆเนี่ยโลกิเขาก็ยังไม่ทันได้จัดการกับครอบครัวเอเวอรี่เลยครับเพราะในทันทีที่เวลาของโลกิมันได้หมดลงไปนั้นองค์เทพโอดินเนี่ยแกก็ได้ลงมาจัดการกับลูกชายในทันทีเลยเวลาของเจ้าหมดแล้วโลกิเจ้าไม่มีอะไรสู้ทอพี่ชายของเจ้าได้แต่โอดินเนี่ยแกก็ยังไม่ทันได้จัดการกับลูกชายเลยครับทีมที่เข้าใจหัวอกของทั้งสองฝ่ายเนี่ยทีมเขาก็รีบเดินเข้าไปเคลียร์ให้ในทันทีเลยบอกท่านทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะโอดินยังไงซะโลกิเนี่ยเขาก็เป็นลูกชายของท่านถึงแม้ว่าเขาจะเป็นจอมกะล่อนปิ้นป้อนหาตัวข้าเจ้าไปเรื่อยได้บักฮามันเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังเป็นลูกของท่านที่ท่านเนี่ยยังให้ทอไปเล่นอเวนเจอร์ได้เลยและหลังจากที่ทีมเขาพูดจบทีมเนี่ยเขาก็ได้คืนหน้ากาก The Mask ให้กับโลกิไปครับผมคิดว่าเรื่องวุ่นวายมันควรจะจบลงได้แล้วนะส่วนคุณสองคนก็คุยกันดีๆก็แล้วกันซึ่งก็ดูเหมือนว่าโอดินเนี่ยแกจะไม่ลงโทษโลกิแล้วนะครับเพราะในทันทีที่โอดินได้หน้ากาก The Mask จากโลกิมาแล้วโอดินเนี่ยแกก็ได้พาลูกชายกลับไปยังอาณาจักรแอสการ์ดครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างมันได้สงบลงทีมเนี่ยเขาก็ได้นำไอเดียแอนิเมชันเรื่องใหม่ไปขายให้กับแดเนียลครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าแดเนียลเนี่ยเขาจะชอบการ์ตูนเรื่องนี้เอามากๆเลยนะเด็กน้อยกับน้องหมาแข่งกันเพื่อจะเป็นที่รักของคุณพ่อแล้วในที่สุดทีมเนี่ยเขาก็มีแอนิเมชันเป็นของตัวเองตามที่ตนได้ฝันเอาไว้จนได้ครับและก็ยังไม่พอนะครับทีมกับธัญญาเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ยังมีเจ้าตัวเล็กอีกคนเกิดขึ้นมาอีกด้วยและหลังจากที่พ่อทิมได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนและธัญญาได้มีลูกน้อยตามที่ตนได้ใฝ่ฝันเอาไว้หนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง The Mask ทุกภาค ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ